แต่ก็อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นหัวกระป๋อง ชัวร์
ขวด
ไม่ใช่แล้ว
ไกล <laughs> ถ้ามันจะไปกับน้ำมันจะไปไม่ได้ไม่ไกลเท่าไหร่มั้งครับนะ โอ้ย โอ้ <laughs> เยี่ยมเลยครับโอ้ยเจอแล้ว โอ้ย เอาเลย ใช่เลยครับ เออขอบคุณครับ
เหลือโทรศัพท์ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวรอดูโทรศัพท์
โทรศัพท์นี้ผมไม่แน่ใจ
อืมโทรศัพท์ไม่แน่ใจ
ครับ ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นอย่างเขาพูดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ มีใครเก็บได้หรือเปล่า
ใช่อ่ะ เพราะว่าพอล่วงมาใหม่ๆก็พอสักพักเขาโทรตามมันปิดเครื่องอ่ะ
อ๋อติดเครื่อง
ใช่เครื่องมันปิดอ่ะ แล้วเขาไม่ได้ไอ้ ลงแอดของแอคเคาท์ไว้ด้วยไง
อืม
ก็เลยไม่รู้ไปอยู่ไหน
เดี๋ยวรอดู แล้วเห็นน้ำอย่างน้ำแห้งด้วย
ครับน้ำแห้งด้วยแหละเขาหาปลากัน <laughs> พวกเขา แหวกกับตะลงตะลายผมผมยังผมยังคิดเลยแหวนเขาแหวกเจอแหวนมาหมดแล้วเนาะ
ปลาลงปลา ไอแหวนนี่ผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม่มีใครเจอหรอก
<laughs>
แต่โทรศัพท์เนี่ยเวลาน้ำมันแห้งนี่มันจะโผล่เลยนะ
อ่าครับ
จะเห็นเลยนะ